สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ หนึ่งกับเก้า สามกับเจ็ด นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เนาะ ถ้าสามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เด้อ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ถ้าห้าก็ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เนาะ เลขคี่มีอยู่ห้าตัวนะ จับคู่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สามเก้าเก้าสาม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ เราจับแนวเลขคี่ให้เด้อ นี่เจ็ดห้าสาม เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งห้าสาม สามสามหนึ่ง สามหนึ่งเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เก้าห้ามาก็ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ